สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox อยู่ใน map Doors นะครับ เป็น map ประตู อันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเกมจะเป็นยังไงนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่ห้องตรงนี้นะครับ ลิฟต์ที่เป็น 0/1 นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยครับ 3 2 1 ไปลุยกันเลยครับ ที่นี่เราลงลิฟต์มาหรือเปล่าครับเนี่ย อันนี้คือเราต้องกด E ใช่ไหมครับ กด E ปุ๊บ ประตูเปิดแล้วครับ The Hotel เกมมันเป็นยังไงครับ นี่ต้องทำอะไรครับ เราต้องไปที่ไหนครับ นี่ครับ กดกิ่ง มีคนอยู่ไหมครับ ไม่มีคนอยู่ครับ อันนี้เราต้องทำยังไงครับ กดอันนี้ C อ๋อเป็นการหมอบเข้ามาครับ อ๋อเรามาเก็บกุญแจตรงนี้ครับ 001 ห้อง 0001 ครับ ตอนนี้เราได้กุญแจมาแล้วนะครับ เก็บไว้ก่อนครับ C เป็นการย่อนะครับ นี่ครับ ห้อง 0001 โอเค กด E E ครั้งครับ อ๋อ กุญแจก่อนครับ เป็นประตูครับ กด E เพื่อซ่อนครับ ต้องซ่อนจากอะไรครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอพูดก่อนนะครับ คือผมเป็นคนกลัวผีนะครับ ถ้าผมตกใจก็ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนี้คือไว้เราซ่อนหมดเลยเหรอครับเนี่ย โอ้ ห้อง2 เอาเปิดแล้ว เข้ามา เฮ้ย ใครเคาะประตูอะ ซ่อนก่อน มีอะไรไหมครับ ไม่น่ามีนะครับ มีอะไรไหมครับ มีอะไรให้เก็บไหม อย่านะครับ E ดูภาพ The painting is titled Petro เป็นเหมือนรูปปั๊มน้ำมันหรือเปล่าครับ ไปกันต่อครับ เอ๊ะ อันนี้คืออะไรครับ เปิดจดหมายครับ อันนี้คือเราเก็บได้หรือเปล่าครับ เก็บไม่เห็นได้เลยครับ แค่เปิดปิดเหรอครับ ไปกันต่อครับ Painting Alien Made เป็นเขาวงกตของเอเลี่ยนครับ ไปต่อครับ ย่อก่อนครับ Terminal Terminal ศูนย์กลางเหรอครับ หรือว่า Terminal รถไฟ ไปกันต่อดีกว่าครับ มันเงียบเหลือเกินครับ ผมกลัวนะครับเนี่ย ทำแบบนี้ อันนี้เทียนครับ เราเก็บเทียนขึ้นมาครับ โอ้ ต่อไปจะมืดแล้วเหรอครับ ถึงให้เทียนเรามา เฮ้ย เทียนมีหมดครับ เก็บไว้ก่อน อันนี้มีอะไรไหม อันนี้เก็บได้ไหมครับ ไม่ได้ ในตู้ไว้ซ่อน เก็บเหรียญครับ มีอะไรไหมครับ มีแต่รูป รูปเต็มไปหมด เก็บเหรียญครับ มีอะไรไหม อย่าเงียบสิครับ โอ้ เปลี่ยนแบบแล้วครับ ห้องเปลี่ยนแบบแล้ว เป็นอิฐครับ จะมีอะไรไหมข้างหน้า อย่าจัมป์สแกร์นะครับ ผมกลัวนะครับ นี่มีอะไรไหม ตอนนี้เรามาถึงห้อง 12 แล้วนะครับ โอ้ มืดแล้วครับ โอ้ย มืดเกินไปหรือเปล่าครับ ผมไม่กล้าเข้าไป ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ครับ เฮ้ย นี่ห้องอะไรไม่มี นี่คืออะไรครับ เฮ้ย เทียนเราดับครับ อันนี้ไว้ไล่ผีเหรอครับ เฮ้ย ผีมาแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เร็ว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 เก็บเหรียญ คือเราต้องใช้อันนี้ไว้หรือเปล่าครับ ผมมองไม่เห็นครับ เฮ้ย ดับอีกแล้ว เฮ้ย เสียงอะไรอะ หมุนหมุนลูกโลกทำไม เฮ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ย ผีมา อะไรอะ เราต้องทำไงครับ กี้คืออะไร ตกใจ เฮ้ย จุดเทียนก็ไม่ค่อยได้ครับ โอ้ย โอ้ยห้อง13ครับไม่อยากไปต่อเลย ห้องนี้สว่างครับโอเค โอ้ยมีที่หลบ มีที่หลบเยอะจังครับ จะออกมาอีกเหรอ เฮ้ย ไฟแตก เฮ้ยอย่าทำแบบนี้ ผมกลัวนะครับเฮ้ยไฟจะดับเฮ้ยเฮ้ยต้องซ่อนไหม ซ่อนไหมอะ ได้ยินเสียงครับ เฮ้ยเมื่อกี้เขาผ่านไปแล้วครับ เอ้า คืออะไรอะครับ ซ่อนไม่ได้เหรอ ทำไงอะ Stopping you high เขาห้ามเราซ่อนครับ แล้วผมต้องทำไง ซ่อนได้แล้ว อะไรอะ ไม่เอา ห้องอะไรเนี่ย ซ่อนใต้เตียงได้ เฮ้ย กุญแจครับ ห้องอะไรเนี่ย 0017ครับ นี่ครับห้อง0017โอ้ย โอ้กว้างจังเลยครับ ต้องไปทางไหนครับเนี่ย 19ชิดไปก่อนแล้วกันครับ ที่นี่ที่ไหนครับ เหมือนจะเข้าไม่ได้ครับ โอ้นี้ลงไปใต้ดิน ไม่อยากลงไปเลยครับ อ้าวทางตัน อุ้ย อ๋อมุดเข้าไปได้ครับ เอ้ามุดเข้ามาเพื่ออะไรอ่ะ เอ้าออกไม่ได้ครับทางตัน เดี๋ยวมีอะไรที่พื้นไหมครับ ไม่มีนะครับ ไปดีกว่า ไม่เอานะ ในห้องนี้มีอะไรเอาเข้าไม่ได้ครับ นี่ล็อกไว้ ไปห้องไหนต่อ18หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย ตายครับ โอ้ โอ้หัวใจจะวายครับ โอ้ผมจะรอดไหมครับเนี่ยไปถึงประตู19เอง19ประตู19ประตูผมก็หัวใจจะวายแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราลองเล่นอีกตาหนึ่งครับ ดูว่า เราจะไหวไหมเดี๋ยวเราลองเล่นอีกตาหนึ่งครับ ไปครับ นี่มีของให้ซื้อด้วยครับ แต่เรายังไม่มีตังค์ครับ มาครับกดลิฟต์ก่อน คราวนี้ผมจะพยายามตั้งสติครับ ไป เก็บกุญแจก่อนครับ โอเค ไปทางนี้ครับ ไปครับประตูที่2ช่วงแรกๆไม่น่ามีอะไรนะครับ3ครับ ใช่ครับประตูที่4ประตูที่5ไปเลยครับรอบนี้ไปเร็วๆเลยครับ6ประตูที่7ครับเราไปอันที่มีเลขดีกว่าครับ7 7 8ครับ อันนี้ประตูไม่มีเลขเลย เราไปประตูที่มีเลขครับ นี่9หรือเปล่าครับ โอเค 9เลข9ต้องหากุญแจครับ ไปประตูไหนดีครับ ประตูแรกแล้วกันครับ คราวนี้ผมพยายามมีสตินะครับ โอ้ เปิดประตูล่างไม่ได้ เปิดลิ้นชักล่างไม่ได้ เอ้ย กุญแจอยู่ไหน อันนี้ อะไรอ่ะ ฟ้า เอ้า กุญแจอยู่นี่ ฮะ ทำไมเป็นประตู 9 ตรงไหนนะ นู่นครับ โอเค ทำไมเราไม่เห็นกุญแจนะครับ ตอนแรก <laughs> ไปวนตั้งนาน 10ครับ ฮะ อะไรอ่ะ มีแสงอะไรออกมา ต้องหากุญแจครับ กุญแจอยู่ไหน กุญแจอยู่ที่พื้น เฮ้ย เราได้ไฟฉายครับ เวลาเราไปห้องมืดเราจะได้มองเห็นครับ โอเค เราได้กุญแจมาแล้ว เมื่อกี้ห้องอะไรนะครับ 11 ต่อไป 12 เราไม่เก็บอะไรเลยนะครับ เราจะลุยครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ 12 13 อยู่ไหน นี่ครับ 13 ไม่ไฟกระพริบครับ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรไม่รู้ ไปทางไหนต่ออ่ะ ทางนี้หรือเปล่าอ่ะ 14 15 ครับ 16 ครับ 16 เอ๊ะ 16 ห้องหลอกแน่เลยครับ ใช่ไหมอ่ะ เราต้องไปเลขต่อไปสิครับ 17 เฮ้ย อันนี้เป็นทางโล่งๆครับ ไปครับ ไป 18 19 20 อยู่ไหน 20 อันนี้หรือเปล่า เฮ้ย 19 อ่ะ เขาทำประตูหลอกเราแน่เลย ว่าไปไม่ได้ไม่มีกุญแจครับ หากุญแจก่อน กุญแจอยู่ไหน นี่อะไร โอ๊ย ได้แบตไฟฉายมาครับ เยี่ยมเลย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ ใครเคาะอ่ะ ไม่ไปอ่ะ ประตูนั้นอ่ะ เคาะทำไมอ่ะ เฮ้ย 19 ไม่ใช่ เราต้องไป 20 ครับ กุญแจอยู่ไหนอ่ะ กุญแจไม่อยู่ โอ้ เอ๊ะ มีแสงฟ้าๆครับ อ๋อเขาน่าจะมาบอกเราว่ามีไอ้นี่ครับ มีกุญแจอยู่ในนี้ 20 20อยู่ไหน ไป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  20 21อุ้ยมืดอ่ะ เรารีบผ่านไปเลยครับ 21 22เลยครับ เฮ้ย ไฟกระพริบครับ หลบก่อน เขามาทำไฟเราแตกครับ เฮ้ย ใครเคาะอ่ะ เคาะประตูไหนอ่ะ เฮ้ย เรารีบไปดีกว่า ไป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  โอ้ย ขนลุกหมดแล้วครับ 25 เออ ต่อไป 26 26 ไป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  เรารีบไปเลย 26 เล่นไปก็เสียวหลังนะครับเนี่ย เฮ้ย ตกใจ โอ้ย 28 ข้างบนครับ 28 ต่อไป 29 ครับ 29 29 29 ก่อน อันนั้น 30 เฮ้ย มืด เอาไฟฉายครับ ทางตัน นี่ครับ มีสวิตช์ อันนี้เราเข้าไปแล้วทางตันนะครับ เข้าไปทางนี้ดีกว่า กลับมาทางเดิมครับ นี่ครับ 30 โอเค สว่างแล้ว อุ้ย ไฟกระพริบครับ เฮ้ย มีอะไรมา ได้ยินเสียง โอ้ย มาทำไฟเราไอ้นี่อีกแล้วครับ ทางนี้หรือเปล่า 31 ต่อไป 32 ครับ ไป ทางโล่งๆอีกแล้วครับ ต่อไป 33 ไปครับ ไปครับ โอ้ย มืดอีกแล้ว ไฟฉายก็จะหมด อุ้ย มีลูกตาอะไรด้วยอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ เหมือนลูกตา เฮ้ย ห้องตัน ไปครับ ไปต่อ เฮ้ย กระพริบอ่ะ เราต้องหากุญแจครับ กุญแจอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย ตกใจ ในนี้มีกุญแจไหม ขอถ่านไฟฉายด้วยก็ดีครับ ถ่านไฟฉายจะหมดแล้ว โอ้ย กดผิด ถ่านไฟฉายมีไหม ไม่มีเลย เฮ้ย เฮ้ย แมงมุมครับ ตกใจเจอแมงมุม 3 3 4 เอ๊ะ ต่อไป 35 ครับ เราต้องหา เฮ้ย โดนอะไรอ่ะ กุญแจหาไม่เจอ โอ้ย กดผิด อย่านะ อย่าทำอะไรเราเลย นี่ครับ เขาบอกแล้วว่ากุญแจอยู่ตรงนี้ นี่ครับ โอเค เราไปเลยดีกว่า ไม่ไหวครับ หัวใจจะวายครับ เล่นคนเดียวนี่มันน่ากลัวจริงๆครับ โอ้ย ลูกตาอะไรเยอะแยะเลย โอ้ย หมดด้วย 36 นี่ครับ เราทะลุมาได้แล้ว โอเค 36 ไป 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 เฮ้ย แมงมุมอีกแล้ว โอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไง ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ เฮ้ย วิ่ง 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 กด C กด C ไปทางไหน ไปทางไหน กด C ครับ ไป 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 338 ไปทางไหน 39อยู่ไหนครับ39เฮ้ย โอ้ยไม่ผ่านครับ คุณจะหลงทางนะแล้วคุณก็ตายเพราะซีก โอ้ยต้องทำยังไงครับเนี่ยมองดูทางทั้งสองดีๆก่อนที่คุณจะไปต่อโอ้ผมมองไม่ทันครับ ผมตกใจก่อน โอ้ เราถึงแค่42ครับ เดี๋ยววันนี้ผมคงต้องขอหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะครับหัวใจผมจะไม่ไหวแล้ว ถ้าชอบยังไงก็รบกวนทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับช่วยกดให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ